ครับทุกคน หุ่นพี่ผึ้งนะฮะศาลากลางน้ำหุ่นที่หนึ่งเลย ในวัดที่จะมีทั้งหมด 13 หุ่นแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ แต่หุ่นนี้จะมีการเปลี่ยนชุด ทุกปีเลย ก่อนวันที่ 13 มิถุนายนนะฮะงานจะมี 10 วัน 10 คืนนะฮะ โทษนะ นี่ฮะ หุ่นขี้ผึ้ง เนี่ยคนจะเยอะมากตรงนี้จะมาขอพรกัน เพราะว่าวันที่ 13 นี้เป็นวันเสียชีวิตใช่ไหมฮะจะเป็นงานใหญ่นักร้องจะดังๆจะมาเยอะกว่าทุกวัน วันอื่นก็มีร้องเพลงของพี่ผึ้งทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่จะมารวมกันที่วันที่ 13 เพราะเป็นวันเสียชีวิต นะฮะครบ 31 ปีแล้วปีนี้ เนี่ยงานจะใหญ่มากทุกคนเดินรอบแล้วมีลูกกงลิเกวงดนตรี แต่เวทีใหญ่ อันนี้เจ้าแม่ไทรทองค่ะ นี่ค่ะ
เป็นฟรีนะฮะ สวัสดีพี่ช่างกล้องรูปหล่อสวัสดีนะฮะ ไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีคุณน้องลูกบ๊ายบายลูกน้องไม่ได้กลัวหรอกคนนะฮะ ไม่กัดค่ะ
เคยได้ฝันเงาดีงามเหมือนแม่กรอยอยู่ในอากาศ กับความรักที่ไม่ อา เมื่อสายทานไปไกลทิ้งเงา เมฆบนฟ้า คอยกันเคล้า เปลี่ยนโลกเหงาไม่ยอมหยุดนิ่ง ใจของ